ฟังกันมาก็คือเปรตมือเท่าใบลานปากเท่ารูเข็มเนาะ ฟังมาแต่ปู่ย่าตายาย แต่ในคำพระศาสดาไม่มีผู้เจ้าไม่เคยเห็นเปรต มือโตเท่าใบลานไม่มี หน้าตาของเปรตเป็นอย่างนี้ นี่คือลักษณะของเปรตทั้งหมด ทั้งหมดที่ศาสดาเห็น มีแต่ร่างกระดูกลอยไปในเวหาสมีแต่ชิ้นเนื้อลอยไปในเวหาสก้อนเนื้อลอยไปในเวหาส ชายไม่มีผิวหนังลอยไปในเวหาสชายมีขนเป็นดาบลอยไปในเวหาส ชายมีขนเป็นหอกลอยไปในเวหาสชายมีขนเป็นลูกศรลอยไปในเวหาส ชายมีขนเป็นเข็ม ลอยไปในเวหาสเข็มเหล่านั้นของมันหลุดลอยขึ้นไปแล้วตกลง ที่กายของมันเอง นะ ชายมีขนเป็นเข็มลอยไปในเวหาสเข็มเหล่านั้นของมันทิ่มเข้าไปในศีรษะแล้วออกทางปาก ชายมีอัณฑะโตเท่าหม้อลอยไปในเวหาส รู้ไหมพวกนี้ใครทำกรรมอะไรถึงได้มาเนี่ย ผู้พิพากษา พิจารณาคดีไม่เที่ยงธรรม ไปเกิดเป็นเปรตนะใครเป็นผู้พิพากษา โปรดพิจารณาด้วย นะ อาชีพท่านมีความเสี่ยงข้อมูลพวกนี้ทั้งหมดเป็นข้อมูล สองพันห้าร้อย กว่าปี ที่เป็นเฉพาะพุทธวจนะนะ ชายจมอยู่ในหลุมคูถท่วมเท่าศีรษะ ชายจมอยู่ในหลุมคูถใช้มือกอบคูถกิน หญิงไม่มีผิวหนังลอยไปในเวหาสหญิงมีรูปร่างน่าเกลียดมีกลิ่นเหม็นลอยไปในเวหาส หญิงมีร่างกายถูกไฟลวกมีหยาดเหงื่อไหลหยดนะมีถ่านเพลิง มีศีรษะขาดลอยไปในเวหาสนะ มีถ่านเพลิงโปรยลงมา แล้วก็จากนั้นก็เป็นภิกขุเปรตภิกขุณีเปรตสิกขามานาเปรตสมณเณรเปรตสมณเณรีเปรต ภิกขุภิกขุณีที่ ประพฤติไม่ดีก็ ไปเป็นเปรตได้นะ ดังนั้นโยมเห็นภิกขุที่ประพฤติไม่ดีโยมสงเคราะห์ให้ท่านทราบพุทธวจนะหน่อย นะเอาหนังสือภพภูมิไปให้ท่านก็ได้ นะ อ่า ท่านครับผมรู้สึกว่าคติของท่านมันจะไปทางนี้หรือเปล่า นะอืม โปรดพิจารณาด้วย